ให้เขาเป็นปีโป้
ไม่ให้เขาเป็นปีโป้
เออ แล้ว
จะกินปีโป้ยังไงเธอกินเขาเข้าไปอย่างนั้นเลย
ให้เขากินเธอเป็นปีโป้ ยังไงวะ
หมายถึงว่าสวบ
ให้เขาสวบ
<laughs>
เขาไม่ใช่หมานะเธอ ยังไม่ได้เจอหน้าป๊ากับม้าเลยอะ เขาไปไม่ทันอะ
วันนี้เหรอ
เออ เขาไปไม่ทัน
เราไปส่งเธอไหม
อืม ได้
เธออยากไปยัง
อยากให้อยู่ไหมอะ
เธอจะนอนนี่เหรอ
ไม่เอา
หมายถึงเขานอนโซฟาเธอก็นอนข้างบนก็ได้ แมนมากนะ
ก็ไม่เอาอยู่ดีอะ
ทำไมอ่ะ
รบกวนเธอเปล่า
ไม่ควรเขานอนในห้องประชุมก็ได้
ๆ เกรงใจ ไม่ใช่บ้านเขา กระเป๋าสี่ห้าเก้าขอกุญแจด้วย
อืม
พูดเล่น ไป
ไปก็ได้
อะไรพูดดังๆสิ
ไม่ดับไม่ดับ
ทำรายงานแล้วเหรอ
ครับว่า
ยืนเต้นครับ
เดี๋ยวมาตรงนี้ก็วิวสวย ทางขวาตรงนี้ก็วิวสวย แต่ว่า
สวยไปหมดเลย
บางทีเขาก็เลี้ยงลูกไม่เป็นอ่ะ บางทีข้าวมันไก่มาหาเขาเขาก็เลี้ยงไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะต้องพาลูกไปทำอะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่มันเป็นเด็ก เหมือนค่อนข้างที่จะติดนิดนึงอ่ะ
แต่ข้าวมันไก่ติดเขามากเลยนะ
อืม แรกๆก็ติดเขาแบบนั้นแหละ ก็ข้าวมันไก่ลูกเธอนี่ ใช่ไหมล่ะ
ก็ลูกเราไง
ก็ลูกเธอนี่ ลูกแม่เธอนี่เฮ้ย
อุ๊ย
ลูก
อุ๊ย
ลูกแม่นี่
ยังไงนะ
เขา เขาเรียกระดับผิด โทษที
ลูกแม่เขา
ดึกแล้วอ่ะ อืม
แม่เขาก็แม่เธอ เพราะเขาไม่มีแม่
ก็
เขามีแค่แม่เธอ
ก็ได้ มีแค่แม่เขาก็ได้
ก็แม่เธอ
ก็แม่เขาไง
ก็แม่เธอ
ก็ใช่
ก็ใช่แม่เธอ
ทำไม
แม่เธอก็คือแม่เขา
ก็แม่เขา แม่เขาก็คือแม่เธอ
อืมใช่ ก็เขา
และข้าวมันไก่ก็คือลูกของเรา
ก็ถูก ก็ถูก ใช่
อืม อืม
อยากกินอะไรอร่อยอร่อยไหม
แถวนี้มีด้วยเหรอ ปิดหมดแล้วมั้ง ฮะ
เอ่อ
ยกมือทำไม
หมายถึงว่าสิบนิ้วที่จะต้องกินข้าวไง มันจะต้องใช้มือหยิบช้อน
ก็คงไม่มีที่ไหนเขาคาบช้อนหรอกมั้ง
เขาไงทำมาให้
<chuckles>
ที่บ้านมีหมายัง
เหมือนหมาเลยอะเธอ
<laughs> อะไรอ่ะ
ขอมือหน่อย ไหนแกล้งตายสิ กลิ้งให้ดูด้วย
จริงยังไงอ่ะ
เพี้ยนปะเนี่ย
เธอนั่นแหละ
ตัวร้อนหรือเปล่า อุ้ย
อุ้ย
เย็นเฉียบเลย
รู้ได้ไงว่าตัวเขาเย็น มันอาจจะเป็นแค่ภายนอกก็ได้ที่ดูเย็นชา แต่ข้างในแล้วมันอาจจะอบอุ่นมากๆก็ได้
พูดอะไร
เขาไม่คุยกับเธอแล้ว
อะไรเย็นชา
เธอเบรกอุ้ย
อยากกินชาเย็น อุ้ย
เขาขอโทษ
ไม่เห็นต้องลงไม้ลงมือเลย
ขอโทษได้ไหมเหรอ
เธอโกรธเขาเหรอ
ไม่โกรธไม่โกรธโกรธเธอเรื่องอะไร
แว่นเขาหลุดเลยอะตบหัวแล้วลูบหลังปะเนี่ย
ไม่ เขาไม่ค่อยชอบรูปหลัง
แล้วรูปอะไรอะ
ฮะ
ฮะเปล่าเปล่าแล้วนี่จะไปพักหรือยัง
ก็รอเธอไง รอเธอไปกินข้าว
เธอจะไปเลยเหรอ
เธอไปกินข้าวเขาก็จะไป
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ไป
เขาก็ไม่ไป
แน่นะ
อืม
ชัวร์นะ
อืม
ไม่หิวละ
อ้าว
อิ่มละ
อิ่มอะไรอ่ะ
ไม่รู้มองหน้าจ้องหน้าเธอก็อิ่มละ
เธอไม่อยากกินของอร่อยจริงหรอ
อยากกินของเผ็ดๆอ่ะแซ่บ
เขารู้
ๆไม่มีร้านไหนขายหรอกตอนนั้น
ไม่มี ไม่มีขาย แซ่บขนาดนี้ไม่มีขายหรอก
ก็คงต้องอดอ่ะ
ก็อดแหละ
มันดึกแล้วนี่
เธอชอบกินรสเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็หวานหวานนี่ใช่ปะ
อืมกลมกล่อมอ่ะนัวนัว
อืม หนูหนูด้วย
อืมฮึคงต้องรอพรุ่งนี้แล้วแหละงั้นโทรสั่งวันนี้คงไม่มาแล้ว
ก็ใช่ ก็ต้องโทรพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้ครับใช่ถูก
แย่จัง
เขายกมือแบบนี้ให้เธอรอก่อน อย่าเพิ่งวู่วามตอนนี้ดีไหม
ก็ได้เขาจะอดทนรออืมขอบคุณนะ
ส้มตำต้มยำพวกแบบต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยเธอชอบหมดเลยเหรอ
อืมถ้าเป็นของแซ่บเขาชอบหมดเลย
อุ้ยเขา
เผ็ดร้อนหึ
เขาก็ชอบกินเหมือนกันเลย
อ๋อก็ดี
ใช่
อืมอืมอืม
เขาอร่อย
ฮะ
เขาว่าก็อร่อยเหมือนกัน แบบนั้นอ่ะมันเผ็ดอร่อยแบบกินแล้วมันสึก
ก็
ใช่
ก็ใช่นะเธอพูดอะไรเนี่ย
ก็พูดถึงอาหารแซ่บๆไง
อ๋อ
แล้วเธอชอบกินของจืดไหม
ของจืดเหรอ
อือหือ
ต้มจืดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออไม่เอาอะไม่มีรสชาติ
ว่าล่ะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ฮะ
หมายถึงว่าเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันก็เลยเราก็เลยอยู่ด้วยกันได้ไงเพราะเขาก็ไม่ชอบอาหารรสจืดเหมือนกัน
เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่
ว่าไงครับ
ครับ
พอจะมีตังค์ให้ผมสักสองพันไหมผมเอาไปแต่งตัวใหม่ <chuckles> ผมไม่ชอบแบบเนี้ย
สองพันเลยเหรอ
เอ่อเธอ
หือ
ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายเขาเป็นสุภาพบุรุษพอกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าห้าหกหกครับ
ฝากด้วยนะเธอ
ขอบคุณครับ
ฮะเราไปทำไมตั้งสองพัน
เอาไปแต่ง
เงินมันหายากมากนะหนุ่ม
ใช่หรอ
ใช่เราอยู่นี่นานยังอะ
มาอยู่ไม่กี่วันเองครับ
แม่ให้มีแฟนอะยัง
ยัง
ทำไมไม่มีอะ
ไม่รู้ว่ามีคนชอบมั้ง
อยากมีแฟนไหม
ไม่เอาอะ
ดีแล้วแหละอย่ามีเลย
หืม
เท่จัง
ขอบคุณ
เสียงแข็งจังเลยหิวข้าวมากไหม
ไม่หิว
เธอต้องมานั่งอดข้าวอดน้ำเพื่อต้องมาอยู่กับเขาดู
เรื่องแค่นี้เขาทำได้อยู่แล้ว
งั้นไม่ต้องไปอยู่นี่แหละไม่ต้องกินอย่าเห็นกินข้าวนะจนถึงตีสี่อ่ะไม่ต้องกินเข้าไปหรอกอยู่ตรงเนี้ยโอเค เอาก็เธอบอกว่าเธอทำได้นะ
ก็ไม่เห็นต้องดุกันเลยนี่
เขาไม่ได้ดูเลยเขาพูดปกตินะ
เธอดุเขาอ่ะ เอ้าอะไร
โอ๊ย
เธอหัวทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ดู
ก็เมื่อกี้เธอดุเขาเนี่ย
อ้าวก็
เธอเป็นคนดุเขาเองเนี่ย
ก็เธอบอกว่าเธอทำได้
ก็เธอดุเขาก่อนอ่ะ
อ้าวเขาขอโทษ
คุยดีๆก็ได้ไหม
โอ้
ก็วันหลังก็คุยดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องดุกันเลยเนี่ย
โอ้ โอ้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 นะโอ้โอ้นะโอ้โอ้นะ
โอ้แล้วเขาจะหายไหมอ่ะ
โอ้โอ้นะโอ้โอ้นะไม่เอา
อืมผมไม่เอา ไม่เอา
โอ
วันหลังอ้ย่าทำอีกเข้าใจไหม
เขาชอบแบบนี้
พูดดีๆวันหลังอะ
เขาชอบแบบนี้เขาชอบแบบนี้
ฮะ
เขาชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้คืออะไรเธอเป็นอะไร
ที่รักมันเท่มากเลย
เธอเป็นอะไรของมึงเธอเป็นอะไรของเธออะ
ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ เอาชอบแบบนี้
แบบนี้เหรอ
ใช่ที่รักน่ารักมากๆเลย
เขาน่ารัก
ใช่
เขาเท่
ถูก
เขามีไลฟ์สไตล์
ดุเขาสิ
ฮะ
ดุเขา
พี่ดุนะหนูไว้เหรอ
ดุไม่ไหว ดุไม่ไหว
เป็นไรวะเนี่ย เพี้ยนปะวะ อย่ามาดื้ออีกเข้าใจไหม
ยอมแล้วยอมแล้ว
พูดอะไรต้องฟังนะ
ยอมแล้ว
หึ
ยอมยอมแล้วแบบนี้ยอม
ดีมากแป๊บนึงนะขอถ่ายรูปก่อน
อ้าวพี่มาอย่าทำอย่างนี้เขาจะโทษหนูเอาไม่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 เอา
ยืนอยู่อย่างนั้นอย่าลุกขึ้นมา
ไม่ ไม่ไม่เอา
ก้มลงไป
เออ
ก้มลงไป
พี่มาอย่าทำร้ายเขา
ไม่ได้ทำร้ายขอถ่ายรูปกันให้นานๆที
ถ้าเธอทำเอารูปเขาไปปล่อยเขาจะไม่ทำแบบนี้ให้เธอเห็นอีกเลย
ฮะ
แล้วเธอคิดว่าการที่เธอปล่อย damage ให้เขาแล้วทำให้เขายอมเธอได้ใช่เธอทำคนเดียว เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาคุกเข่าได้ถ้าเธอเอาจุดตรงนี้ของเขาไปเล่นก็เท่ากับว่า
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เธอไม่รักดี
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยวเธอจะได้รู้ว่านรกมีจริงเป็นยังไง
ลุกขึ้นมาได้แล้วเอาซะน่ากลัวเลยคุ้มละ
นี่นะ ไม่เอา จะไปดุแบบนี้กับใครนะ
เขาดูใครไม่เป็นหรอก
เมื่อกี้เธอดุเขา
ไม่ได้ดู
แล้วเขาเรียกว่าอะไร
ก็พูดปกติ
ปกติ
อืม
ปกติยังไง
เขาพูดไม่ปกติยังไง
ไหน
เขาก็พูดกระติกเอ้ยปกตินะ
ปกติตรงไหน
ปกติ
แล้วไม่ชอบผู้ชายอ้อน แล้วชอบผู้ชายดุคุณมิดไนท์
สรุปเธอจะได้ไปกินข้าวไหมเนี่ย
เขาต้องถามเธอ
เอาไม่เอาอะอยู่กับเธอ ไม่อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวเอง
เขาก็อยากอยู่กับเธอแล้วเธอก็กินข้าวแล้วก็อยู่กับเขาด้วยไหมล่ะ
<chuckles>
ไม่ได้
เธอไม่เหนื่อยหรอวันเนี้ย
เขาเหนื่อยตั้งนานแล้วแต่เขาอยากอยู่กับเธอ
เท่ มีเสน่ห์พักผ่อนเถอะ
อ้าว
วันนี้เธอคงเหนื่อยแล้วอะ
เดี๋ยวเท่มีเสน่ห์บอกวันเถอะ
สู้ๆนะ
เธอจะบอกว่าเท่มีเสน่ห์แล้วพักผ่อนเถอะเธอจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
มันแปลก
ทำไมอะ ไม่ไปติดไปต่อยังไงอะออกจะเชื่อมโยง
ถ้าเธอเขาเดินมาชมเธอแล้วเขาแล้วบอกว่าเท่มีเสน่ห์
เอออือฮึ
เท่มากแต่ควรพักนะอย่างเงี้ยมันประโยคประมาณเนี้ยเธอ
แบบแบบนั้นเหรอ
อือหือ
ไม่น่าจะสื่ออย่างนั้นนะ ก็หมายความว่าเธออะควรพักได้แล้วเรื่องความเท่ของเธออะเดี๋ยวมันไปเตะตาใครเข้าหยุดน่ารักแบบนี้ได้แล้วไม่ได้ดู
<laughs> ดุไหมอ่ะ อยู่ทำไมอ่ะ
พูดเสียงปกติ
ทำไมอยู่ได้ไหมอ่ะทำไมต้องอยู่ด้วยอ่ะ
<chuckles> ไม่ได้ดู
ทำไมอ่ะอืม
รักเธอนะ
เราอยากเธอที่สุดในโลกเลย
เหมือนเด็กเลยอะ
อือหือยังไม่เงี้ยหมูเลย
อืม
ไม่เอาเอาหมูหมูดังๆไม่เอาไม่เอาเอาเยอะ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 
อืม อื ม
เยอะเยอะเลย
พอแล้ว ช้ำหมดแล้วมั้ง
อ่าเอาอีก
กลับบ้านไหม
เอาอีก
ดึกแล้วนะ
แต่เพิ่งกลับได้ไหมเอาอีกเอาอีก
อืมเธอ
<laughs>
พอแล้ว
เธอเคยกินเยลลี่ไหม
อยู่ๆมาถามเรื่องเยลลี่ทำไมอะ
เธอเคยกินเยลลี่ไหม
ก็ต้องเคยสิ
ปีโป้อะ
อือฮึ
ปีโป้อะ
เคย
เธอทำให้เขาเหมือนเป็นปีโป้ก็ได้แบบ บุ๊บเข้าไปเลย
<chuckles> ให้เขาเป็นปีโป้
ไม่ให้เขาเป็นปีโป้
เออแล้ว
แกกินปีโป้ยังไงเธอกินเขาเข้าไปอย่างนั้นเลย
ให้เขากินเธอเป็นปีโป้ยังไงวะ
หมายถึงว่าสวบ
ให้เขาสวบ เขาไม่ใช่หมานะเธอ
มันอร่อยนะ
ก็รู้ว่าอร่อยคุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ยหือ
คุยแล้วนะเออ
คนละเรื่องเดียวกันแล้ว
เออก่อนหน่อย
กอดอีกแล้วคนอยู่เยอะ
ก็มาดิครับมาดิทำไมอะผมจะกอดแฟนผมมีอะไรปะล่ะ
ฮะ เธอ
อะฮะว่าไงครับ
ปกติอยู่ไหมเนี่ยตัวก็ไม่ได้ร้อนนี่
ไม่ร้อนเขาอยากกอดเธอ
เธอ
จ๋า
กลางวันแสกๆเลยนะ
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนน่ะได้หมดแหละไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่ด้วยมาเหอะ
กอดเหรอ
ใช่
กอดที่ไหนก็ได้
กอดที่ไหนก็ได้ได้หมดเลยพร้อมยัง
พร้อมอะไร
เขาพร้อมแล้ว
เรื่องอะไร
พร้อมมากๆด้วย
อ๋อเรื่องอะไร
พร้อมให้เธอไปกินข้าวแล้วเธอพร้อมไปกินข้าวแล้วหรือยัง
อ๋อพร้อม
บ๊ายบายเจอกันนะเขาเราไปเก็บก่อน
บ๊ายบาย
อ้าวไปแล้วเหรอโอ้โห
อ้าว ก็บอกบ๊ายบายแล้วนี่ อ่าเดี๋ยวไปส่งเอารถไปเก็บมาส่งที่บ้านใช่ไหม
ฮะ
พอเขาส่งเธอที่บ้านแล้วเธอก็ต้องกลับมาส่งเขาที่นี่โอเคไหม
โอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีล ฮะ ไม่ดีเหรอหรือจะอยู่นี่
เขาต้องไปส่งเธอเหรอ
เขาต้องไปส่งเธอหรือเธอต้องไปส่งเขา
เธอจะกลับบ้านไหมถ้าเธอไม่กลับเราก็แยกกันตรงนี้
แยกกันเลยเหรอไปต่อไม่ได้เหรอ
ไปต่อไหนฮะ <laughs> มันก็มีแค่สองที่ไว้บ้านเธอกับบ้านเขาอะ
ทำไมอ่ะ ไปส่งบ้านเธอก็ได้เขาเดินขับ
อะ แล้วเธอจะเดินไม่ก็เธอเอารถไปเลยก็ได้
เอ้า ไม่เอารถเธอเดี๋ยวเขาเบิกรถกลับเองก็ได้
น่ะ โอ๊ย สรุปเธอขับรถไปส่งเขาที่บ้านแล้วเธอก็เบิกรถกลับมา
อิช อือฮึเดี๋ยวเธอจะมาส่งเขา
ไปนอนด้วยกันปะล่ะถ้า งั้น
ฮะ
หมายถึงว่าไปนอนพร้อมกันเลยไหมจะได้ไม่ต้องไปส่งกันไง
ก็ เออดีทำไมไม่พูดอย่างนี้แต่แรก
แล้วเธอจะไปนอน
ที่บ้านเธอเอ้ยไปส่งที่บ้านเธอแล้วเดี๋ยวเขาไปเอง
อ๋อโอเค
รู้เรื่องนะ
โอเคโอเคโอเค